สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซองดูฮีไม่ใช่นี่คือช่องเมียหลวงของซองดูฮี
เบ้ยเนาะของหลวงกินแซ่บบ่ของหลวงนี่
กินตลอด
โบ
กินไม่ค่อยแซ่บก็กินตลอดกินเสมอ
เอ้ยอย่าปากอย่าปากมึงเห็นมึงเห็นมึงเห็นบ่มึงเห็นบ่ข้างหลังมึงเห็นยังไง
นะครับผม โอ้มีดมีดครับโอ้
โอ้
ต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะงงว่าเอ้ยเป็นหยังเมียซองดูฮีเป็นหยังคือบ่ค่อยได้ออกกล้องน้ำมูเนี่ย
เออเพราะว่า
เป็นหลังบ้านครับ
หลังบ้านนี่คืออีหยังครับ
หลังบ้านคือเฮ็ดกับเขาซักผ้าซักแพร่
อ๋อคอตูมคอตูมคอตูม
คอตูน
คอนะ
คอหยังก่อน
คอตูม
คอตูมนะครับไม่ว่าจะเป็นภายฝ่ายพะนะ
เออ บ
ฝ่ายเสื้อผ้าฝ่ายการแต่งตัว
อ๋อ อ๋อ
ฝ่ายการเบิกเงิน
เออแล้วก็ฝ่ายเซิงด้วย
นะครับผมนี่ ฝ่ายซี่ด้วยนะฮะเมื่อนี้เพิ่นเฮ็ดยังให้กินพี่น้องไปเบิ่งกับใกล้ๆนี่เลย
อืม
ป่นปลาทูพี่น้องเอาพริก
อุ้ย
โอ้ป่นปลาทูป่นปลาทูสดน้ำเห็นฮ้อน
ใส่ไป อันนี้พริก
ยังผสมผสมโอ
เอาเนาะป่นปลาทูสดน้ำบ่ได้บ่
้ย บ่แม่นจำจงมากินกับผักตัวใส่ละผัก
นี่ผักจัดให้ผักปลอดสารพิษครับ
นะ โอ้โห มันมีสารหยังสั่น
ยาขยาดเพียบเลยนี่
ผักปลอดสารพิษ
นี่นี่ก็คือ ไปซื้อมาจากสวนเลยเนาะ
อ
แม่ค่ะ
นี่ครับหอมครับผม
ืมไปดู อืม
และกับผักกาดนี่เหมาะสำหรับการอ่า
ผักกาดผักบ่ผักผักผักกาดนี่เขินแล้ว
เป็นหนัง
หอม
อ๋อบัก
พา
นี่ตัวนี้
เออ
นี่
อีหยังนั่น
ผักนายก
คือหยัง
ผักอีตู
บอย
นะครับผมนี่คือผักที่เขาสิมาแจว และที่ขาดบ่ได้คืออยู่นี่เขาบ่เคยได้ซื้อเลย
เออ
ก็คือบักพริกครับ
อ๋อเฮ็ดเป็นสวนอยู่แล้ว
แม่นเขาปลูกอยู่แล้วเขาปลูกพริกขายผู้ใดสนใจโทรมาหาซองดูฮีนะครับซองดูฮีขายพริกขายผลไม้
อ๋อ อืม อืม
พริกนี่เป็นผลไม้บ่วะ
แม่นเขามึงจะกินเป็นผลไม้กันแล้วแต่มึง
บ่เออ
เอาไปเอาไปนั่งเอาไปนั่งกัดกินเล่นกันแล้ว
เออ กูบ่เข้าใจว่าเป็นหยังพริกคือคืออื่นเป็นผลไม้
ฟัง
ไม่เขาเป็นผักพริกอะเป็นผัก
เออ บ่แม่นครับว่าบักพริกแต่บักน้ำใหญ่กันยังบ่น้ำใหญ่เนาะ
เออ
แต่บักพริกนี่คือเป็นคือเป็นผักว่ะ
บักพริกคือผมเป็นผักเดี๋ยวไปเจอกันใน ติ๊กต็อก เดี๋ยวอัดคลิปลง
เออ
เออ
อืม
แปลกว่าบักพริกเออตายแล้ว
ที่สำคัญอย่าลืมปลาแดกพี่น้องปลาแดกโฆษณาให้เพิ่นเด้อพี่น้องแต่ว่ามันแสบพี่น้อง
นี่ บอได้โฆษณาให้พี่ใหม่เลยครับแต่
เออ
อ่า
ว่าผมขอแนะนำคำเตือนเลย
ว่า
ถ้ากินถ้ารับประทานอาหารอ่ารับประทานปลาร้าของพี่ไม้
ครับ
อุ้ยลืมลืมปลา
อย่าไปกินคู่กับแม่ยายซิริพรเด้อ
เป็นหยังล่ะ
มุนอุ้ยปุ้ยเด้
คือหยัง
กินปลาแดกใหม่ลงไปร้องเพลงเลย
ลองมา
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน
ถ้ากินของสิริพรในประเทศนี้
กินซิริพรบอกโบลักสีดำตลอด
เออ
โบลักสีดำตลอดตลอดแน่นอน นะครับผม
ตลกแล้วมึงนี่
นี่มาเบิ้งเฮาสิปนแล้วก็สดน้ำมันฮ้อน
ปนไหนสดน้ำจนปนไงก็ผากันยังมา
บ่เบิ้งเบิ้งพักเบิ้งในครัวเพิ่นสิให้เฮ็ดให้หยังกินกิน
อื ม อันนี้คือเมียหลวง
เมียหลวงเมียหลวง
เมียหน่อยในประเทศนี้
พูดเมียน้อย เมียน้อยอยู่หลายประเทศ
ถามมึงเดี๋ยวมึงมึงถามเมียมึงก่อนว่ามึงเมียมึง
แอฟริกาก็มี อย่าได้
เออ
มึงอย่าเพิ่งถามเรื่องเมียน้อยเด้อบักห่านี่ แม่งปนปลาทูเข้มเบิดจังไหนมันเทพประแดกเบิดขวดจิบ่ได้เป็นโรคไตตายวะ
อันนี้กำลังฟดบกๆอยู่เนาะ
ต้มก่อนจักหน่อย
หูบอสูตรของเมียผมเวลาปนคือนี่ครับปลาทูครับ ต้องต้มใช่หยังหูบอ
ปลาทูยังก็มีตัวเดียว
มันมีอีกตัวหนึงมันลอยน้ำอยู่
ใส่ใส่
หูบอปลาทูนี่ต้องต้มใช่หยังมันยังแซ่บต้มใส่หม้อบ่คุ้ย
ต้มใส่ยังครับ เอา
โง่นะมึง
ใส่ปากตัวมันยังเสียบอ่ะฮะมึง
มึงต้มใส่กระทะเขาเอิ่นทอดตัว
โอ้ย
เอ้าบัดนี้
โอ้โคโคใส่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 เดี๋ยวเปล่าจะลองจับสากลองจับสากมึงจับขึ้นมา
ยังยังยังบ่ทันแล้วยังบ่ทันแล้ว
เอา
อืมอมสะอม
คุณคุณบ่คุณบ่ คุณบ่
โอ้ยอันนี้มันใหญ่ไปของซองดูฮีซ้ำนี่
โอ้
อ่ะเดี๋ยวไปหาเบิ้งวิธีเพิ่นเฮ็ดแล้วกัน
ค่ะเบิ่งวิธีเฮ็ดละกันค่ะ
ครับโอเคครับผมค่ะพี่น้องครับ
วันนี้เซกับข้าวเด้อค่ะมีทอดกระดูกหมูกับป่นปลาทูเด้อ วันนี้มีนักแสดงหลายๆคนเพิ่นมาอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะมีเก่งสยามกับน้องนุ่นเดอะซีรีส์นะคะอย่าลืมไปติดตามนะคะบ่ได้เรียกเฮ็ดหยังดอกพี่น้องอยู่แต่ เป็นแม่ครัวให้เพิ่นพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกเทื่อเด้อค่ะเด้อ
พี่น้องครับวังหันหลังจากที่เพิ่นเทกับเขานะครับนี่เพิ่นกำลังกินกันครับพี่น้อง โอ้กับเขาเป็นตะกินเนาะนี่แหละอีสานบ้านเฮา ก็มีปนครับพี่น้อง ปนอ่า
ป่นปลาทู
ปนปลาทูนะครับ
อุ้ยผักอะไร
พริกครับ
ผักกาดหิน
ใช้พริก อันนี้ผักกาดหินเนี่ยก็น้องนุ่นครับผมนางเอกของเฮานะครับ
ผักกาดหินกับอันนี้ผักกาด
อืมแจวอันนี้ก็น้ำครับ
อันนี้ผัก อันนี้ผักกาดผักกาดแก้วกับผักกาดหิน
ผักกาดแก้วครับพี่น้อง แซ่บปะ
อันนึงสีหินอันนึงสีอันนึงสีหินอันนึงสี
แล้ว
สีบ่หิน
อ๋อนี่บ่เห็นมากิน
อืม
เออ
หินหินนะ
มากินหินหิน
เอาผสมกันแล้วแซ่บ
โอ้เป็นแต่แซ่บ
แจ่วผสมกัน
กินด้วยกันพี่น้องแซ่บๆปนปลาทูครับกินตามมีตามเกิดนะพี่น้องนะ โอ้อันนี้ไปเก็บปีกสามมือนะมันคือเหลี่ยแต่ว่า เออข้อเหลี่ยเลย อย่าจื้อกูบอกแล้ว
เหรอแล้วให้บอก
อันนี้ก็เอาไปให้เก่งสยามกินพี่น้อง
กูจะไปอ้อนซ่อนเดี๋ยวจือบทอัน
นี่ก็พอดีมาหน่อยรถมันส้นนะครับเลือดต้นศาสตร์มันก็เอามาหั่นออกโวลินนะครับ
จริงๆอะกินทั้งสีได้แสบ
อืม
อีหลีกินทั้งสีได้แสบบ่ต้องไปกินแบบกินมาหลายแล้วเนาะกินโว้ย กินหมูกระทะซุมื้อก็บ่ไหวแล้วอ้วน กินแบบนี้อะแสบกินผักกินหญ้า
อืม ใส่ให้ล่องให้ล่องให้ล่องพี่น้องวิธีกินปนครับ ตักปนเขามาใส่ถ้วยนะครับ
แล้วก็เอาวางลง
แล้วก็เอาว่างลง
ช่องไหนนั่น
ช่องน้ำครับช่องเมียหลวง
อ๋อ
ช่องเมียหลวง
ซองดูฮีเออ นี่ครับพี่น้อง เจียวไปเลยผักนี่ เออ ก่างเอาออกนะครับข้อ
ปาก
อืม อืม
แม่นกินได้อีหยัง
อืม
เดี๋ยว
อืม
เมียปาก
มึงกินแล้วมึงสวบกูทำไง
ก็กินแล้วสิเบาบ่ได้
กินแล้วสวบ
หอม อันนั้นไผ่ตัว
พักยังก่อนซ่องพักยังก่อน
ไผ่ตัว
ผักนายก
พักยังยก
ทางนายก
พักยังยกพักยังยก
อือหือ
ว่าเดี๋ยวเชื่อ ยูทูบบ่เหลือเลยคนบ้านเขา
ปกตินี่
กัดกัดกัด
เอาเลยพันมาดิ
อ่ะกัด
ปกตินะครับ คันบ่ออกกล้องนี่ผมกินมือเหรอ ผมเป็นคนกินมือ นะครับ
กินตีนมาแม่นบ่มึง
อืม หอมนี่ขอดีมันถึงหยังบ่
เป็นยัง
มันถึงจะมีกินปากบ่มีเดี๋ยวบาดเนี่ย
เอาเขาก็เอาหอมนั่นแหละมาเห็ดไอ้ยาสีฟัน
มันคือหายไปวะ
มือมึงเอาล้างน้ำล้างก้นไปบ้างหันเนี่ย
อืม
อ่ะไปเลย
ขอความ
มาหาเลย
เออ อ่าพี่น้อง แต่ก่อนก็กินทั้งที่หลับแม่ให้ได้กินครับเพราะว่าเกิดในครอบครัวยากจน แต่บ่จนก็กินที่เราล่ะ อืม
ใครเป็นคนเห็ดปนเนี่ย
ไอ้เนาะ
เจ้าของช่องมันมาเห็ดปนให้กินนี่
อืมตัวของช่อง
แซ่บเนาะ มันก็เอิ้นคน
ปนปลาทู
คนรถเหยียบ
ปนปลาทู
เป็นหยัง
เอา
เป็นยังเขื่อนปนรถเหยียบ
มันอันนี้มันมัน
มันแหลก
มันแหลกโพด
อืม
ปนรถเหยียบ ครับผมกับฝากกดไลค์กด subscribe ช่องของเมียหลวงซองดูฮีนำด้วยครับ
ครับ ช่องนี้น้ำ
อืม
ครับผม
โอเคครับ บ๊ายบายเต็มแซ่บกันพี่น้อง
บ๊ายบาย